สวัสดีครับ มาดูผลงานของคนป่าที่มาวางกับดักหนูนะครับ สำหรับคืนที่ 1 ก็ได้หนูไวมาประมาณ 8 ตัว แล้วก็หนูธรรมดาอีก 20 กว่าตัวครับ นี่ก็จะเป็นหนูไวเฒ่านะครับ ก็ตัวใหญ่มาก และนี่ก็จะเป็นคืนที่ 2 ของคนป่าที่มาใส่กับดักนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ได้หนูไวมาเพิ่มอีก 3 ตัวนะครับ และหนูธรรมดาเนี่ย โอ้โห คือว่าได้เยอะนะครับ ได้ 40 กว่าตัวเลยครับ นี่หนูไวนะครับ ตัวนี้หนูไวเฒ่าครับ บรรยากาศช่วงเช้าอยู่ที่ไร่ข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ กำลังก่อไฟแล้วก็ทำการจะเผาขนและจะเอามาลมควันเนื้อ สำหรับคืนที่ 3 ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็ได้มาประมาณ 30 กว่าตัวนะครับ แล้วก็ทำการเผาขนไปครึ่งหนึ่งแล้ว ถือว่าคืนที่ 3 ก็ไม่ได้หนูไวแล้วนะครับ ได้แค่หนูธรรมดาครับ นี่กำลังเผาขนอยู่เลยนะ มาดูผลงาน 2 คืนที่แล้วนะครับ ดูสิ นี่ก็จะเป็นหนูที่เราลมควันเนื้อแห้งแล้วนะครับ ดู โอ้โห สำหรับ 3 คืนนี้ถือว่าได้ 100 กว่าตัวนะครับ หนูทั้งหนูแล้วก็หนูไวนะครับ นี่ เนื้อสดๆ แดงๆ